นายหน้า TikTok มือใหม่ สิ่งที่นายหน้า TikTok มือใหม่ ไม่ควรทำถ้าอยากขายได้ สวัสดีครับนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของสิ่งที่นายหน้า TikTok มือใหม่ทุกคนไม่ควรทำไม่ควรทำนะ ไม่ควรทำเลย เพราะถ้าคุณทำแบบนี้ช่องคุณจะพัง ใครอยากรู้ กดแชร์ คอมเมนต์นะครับ เพื่อดันคลิปนี้ให้คนไทยได้ตาสว่างและไม่ถูกหลอกนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆนายหน้า TikTok ไม่ต้องทำและไม่ควรทำคือนะครับ 1. ไม่จำเป็นนะครับ จะต้องไปนั่งเคาะจอเคาะใจนะครับ ในไลฟ์สดหรือไปโยนเหรียญนะครับ ไป combo เหรียญเพื่อจะเปิดค่าการมองเห็นหรือเป็นลูกรัก TikTok หรือว่ามีปฏิสัมพันธ์ ไม่ต้องอุ้มประธานรองประธาน ไม่ต้องไปเป็นประธานรองประธาน ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้า คุณไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจ ไม่จำเป็นต้องอุ้มประธานรองประธานหรือเป็นประธานนะครับ ไม่ต้องไปโยนเหรียญเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่เพื่อนๆไม่ต้องทำ2ครับ ไม่ต้องไปกดรับเพื่อนในช่องคนอื่นเลยนะครับ ปุ่มกำลังติดตามจะต้องเป็นศูนย์นะครับทำไมถึงปุ่มกำลังติดตามต้องเป็นศูนย์เพื่อให้ AI นำส่งคลิปของคุณไปที่ for you feed หรือฟีดสำหรับคุณเลย ไม่ต้องนำส่งคลิปไปที่กำลังติดตาม เพราะว่าคนที่เราไปกดรับมิตรภาพมาเพื่อนเยอะเพื่อคุณภาพมา คนเหล่านั้นจะอยู่ในโหมดของฟีดกำลังติดตาม ซึ่งถ้าคนเหล่านั้นไม่ดูคลิปคุณช่องคุณก็จะไม่มีค่าการมองเห็นช่องคุณก็จะพัง นี่คือสิ่งสำคัญนะครับ และเป็นสิ่งที่ TikTok นะครับบอกมาตลอดเวลา แต่ตอนนี้เราเองนะครับกำลังถูกผู้จัดนะครับ ถูกวิธีการเล่นถูกอะไรต่างๆ ที่เราถูกกันเขียนกันขึ้นมาเพื่อเล่น เพราะ TikTok เป็นแพลตฟอร์มของการรับของขวัญ เราเข้ามาทำนายหน้าใช่ไหม ถ้าเราเข้ามาทำนายหน้านะครับ อย่าลืมไปดู 3 สิ่งที่ต้องทำตรงนี้นะครับ 3 สิ่งที่ต้องทำใครทำนายหน้า TikTok ไม่เป็น ใครอยากเริ่มต้นไวๆ ก็ไปทำ seller เลยนะครับ ใครทำไม่เป็น ใครอยากทำเป็นนะครับ มาเรียนนะครับ เพื่อนๆ ผมมีไลฟ์สดทุกวันตอน 10:30 นแล้วก็ใครช่องพังแล้วไปดูซีรีส์แก้กรรมช่องพัง ใครที่อยากขายได้ทุกวันไปดูซีรีส์ขายได้ทุกวัน ใครยังโปรโมทไม่เป็นไปดูโปรโมท หรือใครอยากจะมาเรียนคอร์สเต็มก็มาฝากแชร์นะครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ